พันธุ์ก็ปลูกเหมือนกัน
ได้ต้องไปจับจองใช่ไหม
เหลือไว้
เจอแล้วครับ
ไม่ได้ สงสัยต้องให้ผู้ว่าเอาไปอย่างเดียว เดี๋ยวผู้ว่ากลับไปครับ
ถ้าไปดินคาดินบ้านเรานี่มันแน่น
เลยครับ
เอาเห็นยัง เห็นกล้องเห็นยัง
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
นะครับ
ลูกแรกของสวนครับ ลูกแรกของสวน
โอ้
พันธุ์อะไรครับนี่
นกกระจิบครับ
พันธุ์นกกระจิบ
นกกระจิบครับ อันนี้ให้ผู้ว่าเลยลูกนี้ เนื้อดีมากครับ
กิ่งไม้บังครับ
มีต้นเดียวที่นี่มี
พันธุ์นี้เลยครับ
ครับ ครับ ในหมอนน่ะ เดี๋ยว
เอาอีก
เดี๋ยวผู้ว่าไป
ครับ
หมอนทอง
หมอนทองของสวนสามชัยนะครับ บ้านหนองแซงนะครับ ถือว่าเป็นแปลงแรกของอำเภอสามชัยของเราก็ว่าได้นะครับ มีพันธุ์หมอนทองและมีนกกระจิบครับ เป็นสวนแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาชมขณะนี้เราได้รับการตัดเป็นถือว่าลูกแรกของปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณเจ้าของสวนด้วยนะครับ พอดีเลย
สุกจากต้น
ท่านนายก โอ้ เอาท่านนายกกำลังสุกพอดีเลยท่านนายอำเภอมาเอาอีกชิ้นหนึ่งเร็ว โอ้โห เดี๋ยวจะชิมก่อนนะ พวกนั้นค่อยกิน
กลิ่นหอมนะ โชยเลยนะ กลิ่นอยู่ไกลนะ
โอ้โห เลยนะครับ แล้ววันนี้จะกินของสามชัยบ้านผมเองนะครับ ที่สวนสามชัยนะครับ อายุของต้นทุเรียนเรา 7 ปีแล้วครับ แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวมาชมกันครับ เนื้อนุ่มละเอียด ละลายในปาก ของสามชัยบ้านผมเองนะครับ ที่สวนสามชัยนะครับ อายุของต้นทุเรียนเรา 7 ปีแล้วครับ แต่ปีนี้เนื่องจากว่าดินฟ้าอากาศไม่อำนวยเท่าไหร่ทำให้ออกลูกน้อยไปหน่อย แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวมาชมกันครับ เนื้อนุ่มละเอียด ละลายในปาก
ขอภาษาอีสาน
เอาพันธุ์มาจากภูเขาไฟครับ พันธุ์ตัวนี้มาจากภูเขาไฟศรีสะเกษครับ แต่เอามาปลูกอยู่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับ ซึ่งมีเขตติดต่อกับเทือกเขาภูพานดินเดียวกันครับ ดินภูเขาคือกันครับ เพราะฉะนั้น รสชาติคือกันครับไม่ต้องไปไกลครับ มากินสามชัยก็ทำจะไปกินภูเขาไฟอยู่ไหนรับประกันคุณภาพโดยผู้ว่าสุประสิทธิ์กอเจริญยศครับ ทำกับหยิบไป คนละอันพอ
เอาเลยครับ
อร่อยพี่
จะนิ่มไปหน่อยใช่ไหม
นิ่มนิ่ม
ครับ เพราะว่ามันรอ
จริงๆจริงๆต้องเลือก2 วันที่แล้วแต่ว่ามันก็อร่อยไอ้พวกนึงมันจะยาวๆเรียวๆเฉยๆใช่ไหมพี่ครับ อย่างนี้นี่
ครับอันนี้
อร่อยเนื้อเยอะ
ท่านแล้วไม่เอาพันธุ์ของภูเขาไฟมาปลูกบ้างเหรอ
ก็พันธุ์เดียวกันนะ
เอาพันธุ์เดียวกันอ๋อ
เรียกภูเขาไฟ
ตอนนี้เรามาปลูกตรงนี้ก็ภูเขาไฟเหมือนกัน
อ๋อครับ
ภูเขาไฟมันระเบิดแล้วมันก็ถึงมาเป็นภูเขา
ครับ
ดินเดียวกันครับ ผมเป็นรองผู้ว่าอยู่อุบลมาก่อนครับ
อ๋อ
ดินเดียวกันนะครับ ที่น้ำยืนนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ตรงนี้อำเภอสามชัยครับก็เป็นดินภูเขามองไปข้างหลังก็จะเป็นเทือกเขาภูพานนะครับ สภาพดินเหมือนกันเป็นดินลูกรังเพราะฉะนั้นความหวานนะครับผู้ว่ารับประกันได้ว่าสุดยอด
นี่ตัดมา